2. จำนวนเชิงสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันดับที่ n มีค่าเท่ากับ n บวกกับ 2 เท่าของจำนวนเชิงสามเหลี่ยมอันดับที่ n ลบ 1 กลุ่มพีทาโกเรียนพิสูจน์ความสัมพันธ์ในข้อ 2 ด้วยวิธีตัดรูปดังตัวอย่างภาพ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า S6 จะเท่ากับ 6 บวก 2 T5 จะแสดงว่า Sn จะเท่ากับ n บวก 2t n ลบ 1 ดังนี้ เนื่องจาก n บวก 2 คูณ t n ลบ 1 ก็จะเท่ากับ n บวก 2 คูณด้วยทั้งหมดของ n คูณ n ลบ 1 ส่วนด้วย 2 ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าขั้นต้นเราจะพิสูจน์แล้วว่า t n ลบ 1 ก็จะเท่ากับ n คูณด้วย n ลบ 1 ส่วนด้วย 2 ค่ะ เราก็สามารถที่จะจัดรูปใหม่ นั่นก็คือจะเท่ากับ n บวก n ยกกำลัง2ลบ n n ลบ n ตัดออกก็จะเหลือ n ยกกำลัง2 n ยกกำลัง2ก็เช่นเดียวกัน ขั้นต้นเราได้พิสูจน์มาแล้วว่า n ยกกำลัง2ก็จะเท่ากับ Sn